สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีส่งพัสดุมาให้นะคะ อ่า ส่งพัสดุมาให้เรานะคะ ไม่ทราบว่านะคะว่าเป็นอะไรอยู่ข้างในเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้ส่ง อ่า พัสดุมาให้นะคะ อ่า จากไหนพ่อ
จากนะครับจาก
นี่นี่
จากตลิ่งชันกทมครับ
นี่นี่จากผู้ส่ง
จาก โอ้ผู้ส่ง พลอยเพลินเบเกอรี่ครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ควานก็จะให้พ่อควานแกะแล้วอ่ะพ่อควานแกะ แม่ควานบอกว่าแม่ควานแกะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแม่ควานตื่นเต้น <laughs> อันนี้ให้ให้พ่อควานมา อ่านะคะ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ได้ดูว่าพ่อควานได้แกะนะคะ คุณแม่คะ
ดูคุณปูลุ้นครับ
คุณปู่ลุ้นนะคะ
ปูลุ้นนะ อ่าคุณปูลุ้นด้วยนะครับยืนัยืนลุ้นด้วยนะว่าเป็นอะไร
สวัสดีคร บ
คุณปู่ลุ้นด้วยนะคะ เป็นอะไรนะคะ
โอ้
เป็นอะไรคะ
โอ้
เป็นขนมนะคะ อ่า ขนมมีหลายรสหรือเปล่านั่น
โหอันนี้มี
รสอะไรคะ
อันนี้เป็นรสขนมปังกรอบ อุ้ย น่าอร่อยจังเลย
รสมะม่วง
อันนี้รสมะม่วงเหรอโอ้ตรงนี้ดูตรงนี้เหรอโอ้รสมะม่วง
อืม ก็รสอะไรอีก
มีรสมะม่วงมีรส
รสนมชมพ
รสนมชูมพู แล้วก็มี
อุ้ยมีหลายรสมากเลยนะคะ
มีรสอุ้ยน่าทานมากเลยนะครับอุ้ยสวยมากเลยนะครับน่าทานมากอันนี้รสมะพร้าว
มะพร้าว
อันนี้รสนมโฮไกโด
อืม มีหลายรสเลยนะคะ
อุ้ย อันนี้ นี่เป็นรสหนู รสหนูเทลลา
อืม
อันนี้เป็นรส อันนี้รสหนูเทลลาเหมือนกัน
ทุเรียนหรือเปล่านั่นน่ะ ไม่ใช่เหรอรสมะพร้าว
ไม่ใช่ มีมีสี่รสแม่
มีสี่รสใช่ไหมคะ
ครับผม
มีห้ารส
มีกับรสอันนี้ด้วยรสรสไมโล
โอ้ มีหลายรสเลย
แทนแขอบคุณมากมากๆนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขนมนะคะมาให้กินนะคะ อ่า ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จงพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ที่ได้นะคะ ส่งนะคะ ขนมนะคะ มาให้ครอบครัวนะคะ น้องเอลซ่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ การงานเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ น้องเอลซ่าอยู่ที่สวนไทยพัทยานะคะ ถ้าท่านมีโอกาสนะคะได้มานะคะ ก็แวะมาหาน้องเอลซ่าด้วยนะคะ ครอบครัวน้องเอลซ่ายินดีต้อนรับนะคะ แต่แม่คอนจะพาไปดูน้องเอลซ่านะคะ เอลซ่าดีใจไหม มีแม่ เอฟ ซี ส่งอาหารมาให้ลูก นี่ นี่ทักทายแม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แม่ เอฟ ซี ค่ะ ที่ส่งอาหารมาให้ครอบครัวหนู อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ